รถแล่นแล้วนะคะ
ได้พรุ่งนี้ได้ครับพรุ่งนี้ได้ใกล้ถึงไหน
โอ้เปิดแอร์แล้วเย็นจัง
แอร์ละโอเค
ก็แอร์จะไม่ทำงานเมื่อดับรถนะคะ ก็สวัสดีนะคะดิฉันนางสาววชินหนองอุ่นเป็นพนักงานของบริษัทศรีกัลยาทัวร์นะคะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะสู่อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยนะคะสำหรับด้านขวามือเรานี้นะคะเป็นพระอารามหลวงขนาดใหญ่มีชื่อเรียกว่าวัดมหาธาตุนะคะแล้วก็วัดมหาธาตุนี้จะมีเจดีย์ทรงพุ่มข้าวบินหรือว่าทรงดอกบัวตูมนะคะสร้างเป็นองค์ประธานบนฐานเจดีย์องค์ประธานนั้นจะมีเจดีย์องค์เล็กล้อมรอบ8องค์ด้วยกันนะคะถ้าเรามองเข้าไปเราจะเห็นพระพุทธรูปนั่นเองแล้วก็วัดมหาธาตุนี้จะประกอบไปด้วยวิหารนะคะขนาด2ตอนตอนในได้เป็นวิหารหลวงขนาด11ห้องและวิหารหลวงนี้นะคะเคยเป็นที่ประดิษฐานของพระศรีสักยมุนีหรือหลวงพ่อโตนะคะต่อมารัชกาลที่1ได้ทรงโปรดอัญเชิญนะคะไปไว้ที่วัดสุทัศน์เทพวรารามเมื่อปีพ.ศ. 2351 นะคะถามหน่อยฟังแล้วรู้สึกว่าเสียงเป็นยังไงคะ
เสียงน่ารักมากครับ
โอ้แสดงว่าโกหกสุดๆนะคะเพราะว่าลำโพงมันแตกนะคะนิดนึงนิดนึง2 วินาทีค่ะจะหมดเวลาแล้วนะคะ
เอาใครจะถ่ายล่ะ หายใจก็หมดแล้ว2 วิ
ถ่ายบนรถนะถ่ายบนรถค่ะไม่ให้ลงห้ามลงนะห้ามลงนะตีขานะห้ามลงนะ
สวยแล้ว
เห็นไหมโมแต่ต่อรองเห็นไหม
เป็นอย่างนี้แหละไปเลย
มันเป็นอย่างนี้ข้างหน้าบอกว่ามันเป็นอย่างนี้นะคะ ต้องเคลียร์ข้างหน้าเองนะคะ
อาจารย์ครับ
นะคะมีชื่อเรียกว่าเจดีย์ห้ายอดนะคะส่วนยอดนั้นได้หักพังไปตามกาลเวลาแต่เราจะเห็นได้ว่าใบหน้าของพระพุทธรูปนั้นจะมีลักษณะที่อิ่มเอิบยิ้มแย้มซึ่งตรงนี้ใสนะคะและจากการบูรณะวัดมหาธาตุเราก็จะพบทั้งก่อขึ้นด้วยอิฐแต่ละด้านจะมีความกว้างยาวด้านละ200 เมตรนะคะมีคูน้ำล้อมรอบอีกหนึ่งชั้นแล้วก็มีทางเข้าออกได้ทั้งหมด4ด้านนะคะห้ามลงตีขานะคะห้ามลงนะตีขา
ทำไมออกมาเป็นรูปนี้
หมดเวลา นะคะสีนั้นหมายถึงดีสวายหมายถึง อาหารผิดนะคะ แต่ไม่เป็นไรเราแชร์ความคิดกันตอบได้โอเคก็เป็นการแสดงความคิดเห็นโอเคนะคะแต่สวายพรหมพระนารายณ์และพระศิวะ ถ้าเราสังเกตดีเราจะเห็นนะคะว่าวัดที่กำแพงเมืองจะหันหน้าทางด้านทิศตะวันออกเพราะเขาเชื่อว่าเป็นทิศมงคลนะคะ แต่จะมีเพียงวัดศรีสวายเพียงวัดเดียวที่หันหน้าทางด้านทิศใต้และการหันไปทางทิศใต้นี้นะคะก็มีการสันนิษฐานว่าเพื่อเป็นการสักการะเมืองแม่ก็คือเมืองละโวเมืองละโวปัจจุบันจังหวัดอะไรคะ เย่นะที่มีลิงเยอะๆนะคะจังหวัดลพบุรีนั่นเองนะคะแล้วก็วัดศรีสวายนี้จะเห็นต้นมะม่วงที่สวยๆใช่ไหมคะต้นมะม่วงไม่ใช่ฝรั่งนะ
บักซีดาว
นะคะแต่ว่ากี่สิบปีเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ อุ้ยแซวสาวนะคะแซวสาวนะคะ
กูย่าอะไรดิ
ภาพผู้เยาว์นะภาพผู้เยาว์แล้วเนี้ย
อาเรื่องผมมาเนาะปะ
อันนี้ที่ตอนไปทะเลหลวงไป
สวัสดีครับ
ใช่ไหม ได้ไปทะเลหลวง ทะเลหลวงอะได้ไปหรือเปล่า เราที่ไปปล่อยโคมอ่ะอันนี้ไม่ใช่ของสุโขทัยเหรอ อ๋อขอโทษทีค่ะ ด้านหลังองค์ปางไม่เห็นลุกขึ้นยืนมองได้ ด้านหลังองค์ปางจะมีสระน้ำลูกครึ่งวงกลมนะคะสระน้ำนี้มีชื่อเรียกว่าสระล้างหรือว่าสระลอยบาปนะคะ เป็นความเชื่อในศาสนาพราหมณ์ว่าถ้าจะต้องเข้าประกอบพิธีกรรมที่สำคัญทางศาสนา ต้องลงไปชำระล้างร่างกายในสระนี้ให้เนื้อตัวสะอาดก่อนถึงจะเข้าประกอบพิธีกรรมได้นะคะ
ขายุ่นมั่ว ขนมต้มเหรอมั่ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ที่วัดมหาธาตุไงวัดมหาธาตุจะเป็นตกใจหมดเลยนะคะ
บ้าเสื้อผ้าไปใส่ลงเล่นน้ำอีก
อย่าตกใจนะอย่าตกใจคนในสมัยสุโขทัยนะคะส่วนใหญ่จะมีน้ำล้อมรอบนะเพราะคนในสมัยนั้นจะมีความเชื่อกันว่าน้ำเนี่ยสามารถชำระล้างสิ่งต่างๆได้ ถ้าเวลาเราไปทำบุญเราเดินผ่านน้ำเข้าไปหรือว่าไปหรืออยากลงทำอะไรคะ
ซ้ายมือครับซ้ายมือผมขอแห
ซ้ายมือเป็นโบราณสถานล้างนะคะ
ว่าฐานล้าง
อย่าเอาไปเลยแหฮะ
ล้างสมบูรณ์กว่า
ชื่ออะไรอ่ะชื่อยานั้นเพียงขุดลอกนะคะ เพื่อไม่ให้ตื้นเขินสาเหตุที่ต้องมีสระน้ำจำนวนมากก็เพราะว่าพื้นที่ของสุโขทัยนะคะ เป็นพื้นที่ลาดเอียงเอียงถึง 12 องศานะคะ เอียงจากทิศตะวันตกไปทิศตะวันออก จึงต้องมีการกักเก็บน้ำนะคะ ไว้ใช้อุปโภคและก็บริโภคด้วยนะคะ น้ำส่วนหนึ่งนั้นเราได้มาจากน้ำฝน และอีกส่วนหนึ่งเราได้มาจากเขื่อนสิริพงษ์นะคะ เขื่อนสิริพงษ์นี้ถือเป็นเขื่อนดินนะคะ แห่งแรกของประเทศไทย สร้างอยู่ระหว่างเขาพระบาทใหญ่และเขากิ่วไอ้มาส่งน้ำไปจากคลองสอหอเพื่อแจกจ่ายตามสระที่มีทั้งหมดในอุทยานนี้นะคะ ซ้ายมือด้านหน้า วัดสักแล้วก็ภายในจะมีพระพุทธรูปนะคะปูนปั้นปางมารวิชัยประดิษฐานอยู่นะคะ ส่วนพระพุทธรูปด้านหน้าตรงแนวต้นเข็ม จะเป็นพระพุทธรูปปางลีลานะคะ และส่วนเกาะกลางน้ำที่มีสะพานข้ามไปก็จะเป็น อุโบสถเหมือนกับวัดตะพังเงินเลย แต่ที่ไม่เหมือนจะมีใบเสมาล้อมรอบอุโบสถนะคะ ในลักษณะที่มีอุโบสถอยู่กลางน้ำจะมีใบเสมาก็ได้หรือไม่มีก็ได้เพราะใช้น้ำแทนใบเสมาอยู่แล้วนะคะ ส่วนสระน้ำขนาดใหญ่ด้านหน้าเราตรงนี้มีชื่อเรียกว่าตะพังตะกวนนะคะตะพังเนี่ยแปลว่าสระน้ำตะกวนแปลว่าผักบุ้งนะคะสระตะพังตะกวนนี้ยังเป็นศูนย์กลางนะคะในการเผาเทียนเล่นไฟงานประเพณีลอยกระทงของจังหวัดสุโขทัยอีกด้วยนะคะ
แล้วปัจจุบันยังใช้ไหมครับ
อะไรคะ
ปัจจุบันยังใช้ลอยกระทงงาน
ใช่ใช่เพราะว่าเราจัดงานด้านในทั้งหมดเลยนะคะ แต่ถ้าอยากรู้จริงๆว่ามันเป็นยังไงสนุกแค่ไหนต้องลองมาเที่ยวดูนะคะ 13-17 เดือนหน้านะคะ ส่วนพื้นที่จะมีเจดีย์ทรงกลมนะคะ สร้างเป็นองค์ประธานเดิมทีเลยวัดนี้มีชื่อเรียกว่าวัดลาดบูรณะ แต่ครั้งเมื่อพ่อขุนรามอายุได้ 19 พรรษา พระองค์ก็ได้ไปชนช้างนะคะกับขุนสามชนเจ้าเมืองฉอดที่จังหวัดตากแล้วได้รับชัยชนะกลับมาจึงเปลี่ยนชื่อวัดนะคะเป็นวัดชนะสงครามเพื่อเป็นอนุสรณ์ให้กับพ่อขุนรามนะคะ
มึงเป็นล่ามแข่งเลยเหรอ
เดี๋ยวจะลงถ่ายรูปตรงหน้าพระขุนไหมหรือว่าไม่ต้องไม่ลง จะล่วงพระองค์ก็ประทับอยู่บนแท่นบัลลังก์ศิลาทองเหลืองผสมทองแดงรมดำนะคะสูง3 เมตรหนัก 3 ตันพระหัตถ์ขวานั้นทรงถือพระคัมภีร์และพระหัตถ์ซ้ายทรงอยู่ในท่าออกว่าราชการหรือว่าสั่งสอนประชาชน และพระองค์ยังได้ประดิษฐ์ลายสือไทยเมื่อปีพศ 1826 ได้จารึกเมื่อปีพศ 1835 ทางองค์การยูเนสโกนะคะได้ให้หลักศิลาจารึกที่ 1 เป็น เชิญค่ะเชิญค่ะด้านหน้าด้านหลังลงได้หมดเลยนะคะ 5 นาทีนะคะ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะที่มาใช้บริการรถรางขอบคุณค่ะ
น่ารักมากๆน่ารัก
1-0 1-0
หนึ่งเท่าหนึ่งเท่า
มาก
ข้างซ้ายใช่ไหมข้างซ้ายข้างซ้าย ว่าแล้ว
ๆพูดเล่นครับคนขับนะครับ
พูดเล่น
ไกด์น่ารักมากๆเลย
พูดเล่นคือคนขับน่ารักใช่ไหม ตามคนขับนะคะ
อย่างน้อยๆก็ได้ต้มมะขามมีสองต้นอะ ยังไม่ได้ พวกนั้นมันมาอย่างไร พาไปเที่ยวหน่อย
ไม่ต้องเตะบอล